สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูราดหน้าหมูนุ่มยอดผักนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่า ก็ส่วนผสมของผัดราดหน้าก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวหมูหมูนุ่มเอาไว้อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มจากนี่ครับเส้นใหญ่นะครับเส้นราดหน้านั่นเองก็เพื่อนๆฉีกแล้วก็ ตัดให้มันพอดีพอดีกับที่เพื่อนๆจะทานนะครับหนึ่งจานนะครับ แล้วก็แน่นอนพระเอกเลยคือยอดผักคะน้านะครับอันนี้จะเป็นยอดผักคะน้าที่ต้นเล็กๆนะครับไปดูตามห้างได้เลยเขาจะมีเขียนไว้ว่ายอดผัก เราจะใช้แบบยอดๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือไม่หั่นเป็นชิ้นนะครับ เหมือนตามร้านราดหน้าที่เราไปทานกันกระทะใหญ่ๆนะครับ อ่าเริ่มจากอันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะครับหรือแป้งมันนั่นแหละเอามา ละลายน้ำทำให้ราดหน้าเราเหนียวนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะใช้แป้งข้าวโพดแทนก็ได้แป้งข้าวโพดหน้าตาเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้ครับ ซีอิ๊วดำนะครับเอาไว้สำหรับผัดเส้นนะครับ กระเทียมเอาไว้เจียวน้ำมันสำหรับผัดเส้นนะครับ นี่ครับน้ำมันเอาไว้สำหรับผัดเส้นนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้กระเทียมเหมือนกันแต่เป็นกระเทียมสับนะครับ เอาไว้สำหรับผัดน้ำแล้วอันเนี้ย ปรุงรสก็จะมีน้ำตาลนะครับ น้ำมันหอยเล็กน้อย เต้าเจี้ยวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหรือเพื่อนๆอาจจะใช้ซอสปรุงรสก็ได้ เป็นซอสถั่วเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสูตรหมักหมูกันดีกว่า ต่อไปเป็นส่วนผสมของหมูนุ่มนะครับก็มีเนื้อหมูนะครับจะใช้เนื้อหมูสันคอเพราะว่าส่วนตัวชอบทาน ที่มันมีมันแทรกด้วย อยากหั่นบางๆแบบนี้เพื่อนๆแช่เอาเนื้อหมูไปแช่ช่องฟิตนะครับช่องแช่แข็งสักสามสิบนาทีนะครับ มันจะทำให้หั่นง่ายแล้วก็สามารถสไลด์บางๆแบบนี้ได้ เหมือนเวลาเขาทำหมูสไลด์นะครับ ก็ประมาณสักสองร้อยกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ พริกไทยป่นนะครับ อันนี้เป็นแป้งมันเหมือนกันเอาไว้สำหรับหมักหมูนะครับ เบกกิ้งโซดาวันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนฉะนั้นก็จะใช้เบกกิ้งโซดาไปด้วยนะครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำมันหอย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการหมักหมูทิ้งไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปผัดเส้นผัดน้ำนะครับ หมูเนี่ยคือโจ๊กจะหมักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงขั้นต่ำนะครับก็คือไม่เอานุ่มแบบเละมากแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นสูตรเร่งด่วนเราใช้เบกกิ้งโซดาเข้าไปช่วยนะครับกับแป้งแล้วก็ไข่นะครับ ครับผมการหมักหมูก็อันนี้เนื้อหมูนะครับเราก็เริ่มจาก อันนี้เป็นแป้งมันนะครับ ใส่ลงไปเลย ช้อนขูดนิดนึง เบกกิ้งโซดานะครับ ที่เหลือก็จะเป็น น้ำตาลทราย พริกไทยป่นนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยครับ อัตราส่วนต่างๆโจ๊กจะพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะมีกราฟิกขึ้นมาบอกอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ โอเคแล้วก็ไข่ไก่นะครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหมักหมูนุ่มแบบเร่งด่วนเลยนะครับไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะครับ ประมาณสักชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มเริ่มนุ่มแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำราดหน้าทานเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำเยอะบางทีเราก็ไม่ไม่ได้หมัก ใส่กระปุกข้ามคืนไว้นานๆบางทีเสียเวลานะครับ ส่วนนี้ไม่ต้องล้างหมูออกจากแป้งนะครับคือคือสามารถเอามาผัดได้เลยนะครับ มันจะทำให้น้ำราดหน้าเราค่อนข้างข้นด้วย หอมน่าทานนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะครับก็คือเพื่อนๆจะใส่กล่องก็ได้หรือว่าแรปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาทำส่วนอื่นๆกันดีกว่า เริ่มจากในส่วนของเส้นนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเส้นเนี่ยก่อนที่เราจะนำไปผัดเนี่ยเราจะต้องเอามาคลุกกับซีอิ๊วดำนิดนึงก่อนนะครับเพื่อให้มันทั่วถึงนะครับ เส้นนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำ นะครับ นี่ครับเราจะได้เส้นออกมาประมาณนี้ ก็คือถ้ามันติดกันอยู่นะครับเพื่อนๆต้องฉีกมันออกมานิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับเรียบร้อยแล้วระหว่างนี้เราก็รอให้หมูที่เราหมักไว้นะครับครบประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกัน ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็เริ่มจาก น้ำมันนะครับเราจะทำการผัดเส้นกันก่อน เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่หนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เป็นกระเทียมนะครับที่เราทุบเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับ เราไปผัดกับน้ำมันให้น้ำมันมีกลิ่นหอมนะครับ นี่นะครับผัดให้มันเหลืองแบบนี้นะครับพอน้ำมันมันร้อนไปโดนกระเทียมเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมออกมาแล้วก็เสร็จแล้วเราจะพักกระเทียมเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะไม่ใช้ ในขั้นตอนนี้นะครับ เอาน้ำมันออกด้วยนะครับ อ่าให้เหลือแค่ประมาณนี้แค่เคลือบเคลือบกระทะนะครับมันจะมีความหอมของกระเทียมนะครับน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นลงไปผัดครับ ที่เราคลุกกับอ่าซีอิ๊วดำเอาไว้นะครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงนิดนึง เพราะเราจะต้องผัดให้มันเกรียมๆนิดๆนะครับมันจะได้หอม สูตรนี้จะทำให้เส้นไม่มันเกินไปนะครับ น้ำมันที่เราเห็นนี้มันมาจากเส้นนะครับเพื่อนๆของของโจ๊กที่ใส่เพิ่มไปเนี่ยมีนิดหน่อย แต่เพียงแค่ว่ามันจะหอมกระเทียมนะครับก็คือ เอากระเทียมไปเจียวกับน้ำมันให้หอมก่อนแล้วก็ค่อยเอาน้ำมันที่เปิดกระทะอยู่เล็กน้อยเนี่ยมาผัดเส้นนะครับ โอเคครับเราจะได้ออกมาแบบนี้นะครับเกรียมๆเล็กน้อย แล้วเราก็จะ ใส่จานพักเอาไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันจากที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวลดไฟลงนิดนึงเมื่อกี้เราเร่งไฟแรงไว้นะครับ เราก็เอา กระเทียมสับลงไปสับ แล้วก็ผัดจนเหลืองนะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มถึงขั้นตอนการผัด น้ำราดหน้าแล้วครับนี่นะฮะ อันนี้คือหมูที่เราหมักไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาลงไปผัดเลย จะทานแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับไม่ต้องเยอะ เราก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ผัดซีอิ๊วด้วยเดี๋ยวจะทำคลิปผัดซีอิ๊วมาให้เพื่อนๆดูด้วยครับ เราผัดหมูกับกระเทียมจนหอมสักครู่หนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะเติมน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอเริ่มสุกปุ๊บเราจะใส่น้ำนะครับเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟครับ ตรงนี้เราต้องรอให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำราดหน้าเราเดือดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็เริ่มจาก เต้าเจี้ยวนะครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับน้ำมันหอยเพราะว่าเราหมักไปในหมูแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินไป แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันสักครู่หนึ่ง นี่นะครับ หมูเด้งๆเลย นุ่มๆสันคอแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็เร่งให้เดือดสักครู่หนึ่งครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ผักครับ นั่นคือยอดผักคะน้าของเรานะครับ โจ๊กจะใส่ไปทั้งยอดเลยเหมือนตามร้านใหญ่ๆที่เขาทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นยอดผักเนี่ยมันจะนุ่มมันไม่ไม่ต้องกลัวมันแข็งนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทานแบบชิ้นเล็กๆก็สามารถตัดตัดกลางได้นะครับ เดี๋ยวรอผักสุกสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้ผักเราสุกแล้วนะครับโจ๊กจะใส่แป้งมันที่ละลายน้ำไว้นะครับ วิธีการใส่ก็คือคนนิดนึงก่อนแล้วพอใส่ลงไปเนี่ย ใส่ปุ๊บเราต้องคนเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกาะตัวเป็นก้อนเราจะไม่สามารถเช็คได้ว่าตกลงมันเหนียว พอที่เราต้องการหรือยังนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้หนืดได้ที่ตามที่โจ๊กต้องการแล้วนะครับก็คือไม่ไม่ได้เหลวมากนักไม่ได้ไม่ได้ข้นมากนักนะครับก็คืออันนี้เสร็จเราก็ปิดไฟครับจะได้ออกมาประมาณหน้าตาแบบนี้เลย ราดหน้าหมูนุ่มยอดผักนะครับแล้วเราก็ไปตักเสิร์ฟใส่จาน ราดลงบนเส้นอีกทีนึงครับโรยด้วยพริกไทยแล้วก็เสิร์ฟครับผม โอเคเดี๋ยวโจ๊กไปใส่จานให้ดูนะครับจะได้ดูน่าทานกว่านี้หน่อยเนาะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา เสิร์ฟใส่จานกันนิดนึง อันดับแรกก็เอาเส้นที่เราผัดไว้นะครับลงไปก่อน ตามปริมาณที่เราจะทานเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ น้ำราดหน้านะครับนี่ที่เราทำเอาไว้นะครับก็ใส่ลงไปเลย ตบท้ายด้วย พริกไทยเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยครับผม ราดหน้าหมูนุ่มยอดผักคะน้า ที่เพื่อนๆหลายๆคนชอบทานกันเวลาที่แบบว่าไปตามร้านทั่วๆไปนะครับก็เราลองทำทานเองได้ครับรสชาติอะไรก็ปรับตามตามลิ้นของเราอะตามความชอบของเรานะครับเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนสูตรให้ข้างล่างนะครับเป็นรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆลองทำทานดูครับผม วันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม วันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ